นายกเมืองพัทยาเองนะครับก็ไปติดตามความก้าวหน้าการปรับปรุงป้าย PATTAYA CITY ครับตั้งเป้าให้แล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับทันเทศกาลพลุนานาชาติเพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยว นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาครับพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้านะครับการปรับปรุงป้าย PATTAYA CITY ที่ตั้งอยู่บนเขาพระตำหนัก บริเวณท่าเทียบเรือท่องเที่ยวพัทยาแหลมบาลีไฮ โดยมีตัวแทนบริษัทผู้รับจ้างนะครับคอยให้รายละเอียดในการดำเนินการ ทางด้านของนายกเมืองพัทยาครับ ก็บอกว่าเมืองพัทยาตอนนี้ดำเนินการปรับปรุงป้าย PATTAYA CITY ใหม่ ซึ่งป้ายนี้เนี่ยถือเป็นสัญลักษณ์ของเมืองพัทยา ผ่านระยะเวลาการใช้งานมายาวนานครับถึง ยี่สิบ ปีด้วยกัน โดยปัจจุบันเนี่ยเริ่มชำรุดทรุดโทรม เมืองพัทยาก็ได้ตั้งงบประมาณนะครับในการซ่อมแซมปรับปรุง โดยกำหนดการดำเนินการปรับปรุงเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ วัน ได้มีการดำเนินการรีโนเวทโครงสร้างป้าย PATTAYA CITY พร้อมกับทาสีใหม่ ซึ่งคงโครงสีเดิมก็คือสีส้มเอาไว้นะครับ แล้วก็มีการติดตั้งหลอดไฟ แอล อี ดี เพิ่มจากเดิมรวมจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน หลอดด้วยกัน โดยในส่วนโครงสร้างมีความคืบหน้าไป แล้วถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ผู้รับจ้าง เร่งดำเนินการในส่วนของการเก็บสีติดตั้งป้ายให้แล้วเสร็จทันการจัดงานเทศกาลพลุนานาชาติในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ครับ และในส่วนดำเนินการติดตั้งหลอดไฟ แอล อี ดี จะมีการเดิน สาม เส้นล้อมรอบตัวอักษรทั่วป้ายอีกด้วยนะครับ แล้วก็ให้แล้วเสร็จก่อนงานเคาน์ดาวน์ครับ